เอกลักษณ์ของไทย ยิ้มแย้มน้ำใจไมตรี สืบทอดจนทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราฟากฟ้ามิวสิกโรงเรียนฟากท่าวิทยาอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ใจคนไทย
ค่ะที่มาของเพลงเราคนไทย Land of Smile ดินแดนแห่งรอยยิ้มนะคะ โดยปกติแล้วคนไทยเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพียงแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่มาปิดกั้นทำให้คนไทยเนี่ยปิดกั้นตัวเอง ในช่วงที่เลวร้ายที่สุดคนไทยมักจะช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำท่วมหรือดินโคลนถล่มหรือปัญหาเลวร้ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับคนไทย จะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันกัน โดยไม่มีข้อแม้ไม่มีแบ่งแยกสี แบ่งแยกฝ่าย แบ่งแยกพรรคพวก สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นรากเหง้าพื้นฐานของคนไทยค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ เราก็อยากจะนำเสนอในแง่มุมที่ทำให้เราได้มองไปถึงก้นบึ้งหัวใจของคนไทยนะคะ ที่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอารีปรารถนาดีต่อกัน เพียงแค่คนไทยทุกคนนะคะ มองดีๆในแง่มุมที่ดี ลดอัตตา ลดทิฐิ มองในมุมที่ดีของคนอื่น เป็นผู้ให้โดยปราศจากข้อแม้ เป็นผู้ให้โดยการที่เราคิดว่า เราเป็นคนไทยด้วยกัน สามารถให้อภัยซึ่งกันและกันได้ เพียงแค่นี้ปัญหาต่างๆ ก็จะลดลง โดยการที่ไม่ต้องออกกฎเกณฑ์กฎหมายอะไรใด ๆ ทั้งนั้น โดยที่เราไม่ต้องมีการประหัตประหารกัน เพราะนี่คือ Land of Smile ดินแดนแห่งรอยยิ้ม คนไทยรักกันค่ะ
ครับส่วนผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของดนตรีนะครับในการทำเพลงนี้นะครับก็จะเป็นดนตรีแนวง่ายๆนะครับมีดนตรีก็เช่น ขลุ่ยกีตาร์โปร่งเมโลเดียนนะครับ ส่วน ที่ยากของเพลงนี้ก็คือการร้องประสานเสียงนะครับก็จะเป็นการอัดที่ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ไทยเรานั้น รักกันมันสามัคคี เราเป็นคนไทย เมตตาอารีต่อกัน ความรักสมานฉันท์